เฮ้ย แดดร้อนๆอย่างนี้ออกมาทำอะไร
อ่ะพอกูทำสวนตอนกลางคืนเขาบอกว่ากลัวงูกัดพอกูออกมาตอนเที่ยงแดดก็ร้อนจะเอายังไงกันแน่แต่กลัวร้อนไหมไม่กลัวหรอกทำอะไรก็ทำไปเถอะอ่ะตัดกิ่งไป
ฉันกลัวหน้าเธอไหม้นะสิ
หน้าด้านอย่างฉันเนี่ยนะจะไม่ แต่ก็เรื่องจริงนะหลายคนก็ถามว่าทำไม MadamPam ไม่มีฝ้าไม่มีกระเลยคะไม่มีกระเพราะอะไรคะอ๋อเป็นกระเทยอยู่แล้วค่ะไม่มีแน่นอนนะนะก็ตัดไปอะไร
แอบซื้ออะไรมา
มีหลักฐานเหรอ
แอบซื้ออะไรมานี่ไงหลักฐาน
อ่ะชิบหายแล้ว <laughs> ขอเคล็ดลับเลยแล้วกัน MadamPam เนี่ยใช้ตัวนี้อยู่นะคะซึ่ง Melamii Melasma ตัวนี้เนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยขาวสว่างกระจ่างใสได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ใกล้วันแม่ไม่ได้กลับบ้านมาแล้วหนึ่งปีก็จะส่งตัวนี้ไปให้แม่เพราะแม่บอกว่าที่บ้านเนี่ยร้อนมากก็เลยซื้อไปเลยค่ะสี่กล่องเอาให้ใช้ไปเลยนะครับแม่เองอ่ะก็เริ่มมีอายุใช่ปะก็เริ่มจะมีฝ้ามีกระเดี๋ยวเราจะส่งเซอร์ไพรส์ไปให้แม่แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเซอร์ไพรส์แม่ให้มากกว่านี้ค่ะ รอด้วยความหวังตลอดแต่ตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วแม่ไม่รับโทรศัพท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียนสายคุณนันทาค่ะ
อยู่ค่ะ
เมื่อตอนเย็นไปไหนมาคะ
ไปตลาดค่ะ ลูกสวยกว่าแม่อีก
ไปดึงหน้าไหมให้ gift voucher ไปดึงหน้าฟรีที่คลินิกด็อกเตอร์โทนี่ Medical Center เอาไหมเอาไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะ
อ๋อตอนนี้เนี่ยหูตึงแล้วแม่ขาตอบคำถามลูกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไหนค่ะ
แม่อายไหมที่มีลูกเป็นกระเทย
โอ้ยไม่อายเลยลูก
แล้วยังมีใครว่าแม่อีกไหมว่าเลี้ยงลูกเป็นกระเทยน่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีใครว่าแล้วจ้ะ
ถ้าว่าก็หนูเดือดไปตบให้
จ้า
วันแม่นี้แม่อยากได้อะไร
เดี๋ยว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 แม่กำลังต้มปลาทู
เอ่อวันแม่ปีนี้แม่อยากได้อะไร
แล้วลูกจะให้อะไรแม่ก็ได้ทั้งนั้นแหละลูก
โอเคงั้นไปตลาดมาซื้อมังคุดมาให้แม่สามโล
อ๋อแม่
เดี๋ยวส่งไปให้
ไม่ตรงนี่น้าจ้อยอ่ะบ้านน้าจ้อยขาย
อ้าวชิบหาย
แล้ว
ไหนแม่บอกเอาอะไรก็ได้อ่ะ
กินฟรีเลยลูกนี่มังคุดกระท้อนเต็มไปหมด
โอเคโอเค
กระท้อนก็เยอะ
นะมีการเอามาอวดด้วยนะหน้าสวยเหมือนลูกปะ
นี่ กลับสวยจ้ะ
อยากสวยเหมือนลูกใช่ไหมเดี๋ยวส่ง Melamii ไปให้แล้วก็เสื้อไปให้เสื้อตัวที่แม่บอกว่าสวยน่ะตัวนั้นห้าพันนะแม่แต่เขาลดเหลือสองพันห้าเดี๋ยวแม่ทาตัวนี้เนี่ยแม่จะได้หน้าไม่เป็นฝ้าน่าจะใสน่าจะสวยหน้าตึงเหมือนเด็กป
จ้ะ
สี่เลย
โอ้ดีจ้ะ
<laughs> แม่บอกให้ลูกใช้ตังค์อย่างประหยัดถูกไหม
อืม
งั้นเดือนนี้แม่เอาไปห้าพันพอนะ
แล้วแต่ลูก
สร้างภาพมันเนี่ยเอาเอาเอาแบบเหมือนที่คุยกันตอนนั้นสิสรุปเอาเท่าไหร่คะแม่ต้องบอก
ถ้าได้เยอะๆมันก็ดีอยู่แล้วลูก
อ่ะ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 เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่วันแม่อ่ะอ่ะถือมือถือพร้อมโอนอยากรู้ว่าแม่อยากได้เท่าไหร่
แล้วแต่ลูกจะให้ลูก
เอางั้นเอาไปห้าพันพอ
ไหนว่าให้ห้าหมื่น
อ่ะน่ะเห็นไหมเห็นปะ
แล้วลูกจะให้แม่เท่าไหร่แม่ก็เอาเท่านั้น
สองพันห้า
น้อยไป
เท่าไหร่ก็ได้น้อยไปที่พูดไว้ในคลิปคือ สามหมื่น บาทนอกเหนือจากที่ส่งให้เงินเดือนอันนี้ให้พิเศษวันแม่เอาไหม
เอาสิลูก
จำนวนเงิน สามหมื่น บาทนะคะกดยืนยันโอนเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม สามหมื่น บาทเป็นของแม่แล้ว
ให้แม่กรี๊ดไหม
เอาสิกรีดกรีดกรีดให้ดูหน่อยกรีดให้ดูหน่อย <laughs> กรีดเก่งซ้อมกรีดเก่งนี่ขนาดพ่อตายแล้วนะพ่อฟื้นมัน <laughs> ดีฟื้นออกมาเลยนะแม่ดีใจไหมที่มีหนูเป็นลูก
โอ้ยสุดๆเลยลูก
โอ้ย
หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ
จ้ะแม่มีลูกคนเดียวนะคนอื่นแม่ไม่เอานะ
อ่า เอออันนี้นี่เป็นเรื่องจริงเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอยากบอกว่าไม่ได้กลับบ้านมาหนึ่งปีแต่บอกรักแม่ก็ไม่ได้รักแค่วันนี้ก็รักทุกวันก็ให้อยู่สม่ำเสมอเดือนที่แล้วก็สองหมื่นกว่าบาทนะแม่เนาะเออใช้หมดยังใช้หมดยัง
ยังอยู่ห้าพันค่ะ
นะเป็นไงล่ะแม่เป็นคนประหยัดรักแม่นะคะแล้วค่อยโทรไปหาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า
พรุ่งนี้ถอนเลยไหมพรุ่งนี้ไปถอนเลยไหม
สวัสดีค่ะ ใจค่ะ
<laughs> โอเคค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
จ้าแม่ แล้วเราก็จะทำการนะคะเตรียมของส่งไปให้แม่ที่สุราษฎร์นะคะซึ่ง MadamPam เนี่ยไม่ได้กลับบ้านมาเป็นปีแล้วรู้สึกมันเป็นลูกอกตัญญูแต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรมึงไม่ต้องมาก็ได้แค่นี้มึงก็กตัญญูแล้วถ้ามึงส่งตังค์ <laughs> สำหรับกล่องที่เราจะใส่ก็คือกล่อง reuse ธรรมดาทั่วไปถ้าเราไม่ประหยัดอย่างเงี้ยถามหน่อยสิเราจะมีตังเหลือไหมช่วงนี้โควิดก็ระบาดแม่ก็ไม่ได้ฉีดยาก็ไม่มีที่ฉีดอะเอาง่ายๆเถอะแล้วเนี่ยก็เป็นเสื้อที่เราซื้อไว้ให้แม่ซึ่งเป็นเสื้อผ้าไหมแท้นะคะผ้าไหมไทยแท้อ่าแม่ชอบใส่ของแท้เท่านั้นนะจ๊ะแม่ไม่เอานะจ๊ะของปลอมเครื่องสำอางเป็นผลิตภัณฑ์เราก็ไม่อยากให้แม่ออกไปข้างนอกไงเนี่ยอันนี้เป็นน้ำตบ ส่วนอันนี้ก็เป็น melamii นะคะผิวคล้ำจากฝ้าแดดกระจ่างใสขึ้นในเจ็ดวันอันนี้เนี่ยขอ confirm ว่าจริงเพราะแดดทางใต้เนี่ยค่อนข้างแรงนะคะแม่ไม่ได้กรีดยางค่ะอยู่บ้านเฉยๆหน้าก็ดำนะคะเนื่องจากอะไรคะอ๋อแพ้หวย <laughs> เราก็เลยส่งตัวนี้เนี่ยไปให้แม่ทาก่อนแต่งหน้านะคะเพื่อที่ว่าหน้าเนี่ยสว่างกระจ่างใสแต่ถามว่ายังไงอ๋อเหี่ยวเหมือนเดิมนะคะได้แค่ความสว่างกระจ่างใสนะคะใส่ไปเราก็ไม่อยากให้แม่ไปตามหาไงแล้วเวลาพูดเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะติดเชื้อได้ อ่าพ่นไปก่อนพ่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 นฆ่าเชื้อถามว่าเราว่างไหมเราก็ไม่ได้ว่างหรอกเราก็เตรียมไว้ให้แม่อย่างนี้แหละเงินเราก็ให้แม่ไม่เคยขาดของเราก็ให้แม่เช่นเดียวกันนะคะหลายคนเนี่ยที่รักแม่นะคะวันแม่ไม่ใช่เป็นวันแม่ได้แค่วันเดียววันแม่เป็นวันแม่ได้ทุกวันนะคะ MadamPam โทรหาแม่วิดีโอคอลคุยทุกวันถึงไม่ได้กลับบ้านหนึ่งปีแต่ก็ตัวอยู่ใกล้กันแค่นี้นะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกรักแม่อยากจะอะไรแม่อยากจะให้แม่อยากจะนั่นนู่นนี่ให้ไปเถอะค่ะให้ไปเลยนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ย melamii เนี่ยช่วยให้หน้าเนี่ยใสจริงๆ confirm แม่พูดอยู่ทุกวันว่าน้องทอมใช้อะไรหน้าใส จังเลยก็นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Melamii นะคะ ปกป้องผิวจากฝ้าและเดดอ่ะเอ้ยฝ้าและกระเออ
นี่เธอแอบรับโฆษณาใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
แอบรับโฆษณาโดยไม่บอกฉันใช่ไหม
ไม่ได้รับ ของมันดีจริง
<laughs>
คนดูจะเชื่อไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Melamii ไปตามหาซื้อกันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ไปซื้อกันทางช่องทางออนไลน์นะคะ และร้านขายยาทั่วไปค่ะ ไปตามหากันเลยค่ะ บ๊ายบาย รักแม่นะ จุ๊บจุ๊บ